โอ้ โอ้ ปลาดุกใหญ่พี่น้องโอ้ย มามาเหลืองอุยหุยเลยครับ โอ้ยเก็ดไอ้ โอ้เป็นจังสี่พี่น้องขั้นเบ็ด อยู่บ่ โอ้ย แล้วก็เขาสิมุนพี่น้อง เอาแล้วเอาแล้วโอ้ย อยู่อยู่อยู่ โอ้ไปไหนไปไหน โอ้ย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  ปลาคออีกแล้วพี่น้อง คอใหญ่อีกแล้วพี่น้อง อู้ โอ้ย ทางกับสั้น หมาเด็กแล้วพี่น้อง หมาเด็กแล้วพี่น้อง รุ่นแขนเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขูทุกคน เซียนตั้มเขยปราจีนครับวันนี้มาใส่เบ็ดครับ พามา ผมมีหมองไปพี่น้อง มาหมายเก่าใกล้บ้านนี่แหละอ่ะลุยกันเลยครับเราพี่น้อง หกในจักหน่อยพี่น้องหมดนี่ ทั้งหกทั้งสั้น โอ้ย สั้นแห้งพี่น้องนี่พาพี่น้องมาหกในจักหน่อยเด้อ ค่ำแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิใส่เบิ่งซ้ำนี่เนาะ เดี๋ยวเข้ามาลุ้นนำกันครับ เดี๋ยวใส่เบ็ดบ่แล้ว ฝนตกบักอย่างแฮงเลยครับพี่น้อง เขาก็เซา สิกินเบ็ดบ่ปลา แต่เก่าฝนตกได้มันสิกิน ปลาไปลุ้นกันเลยครับ โอ้ย ตกบักแฮงเลย นวบไหม ไม่นวบ ถ่าอยู่นี่แหละพี่น้อง สั้น นี่ก็ยังลงเม็ดค่อยๆอยู่เด้อพี่น้อง นี่โดนพี่น้อง โอ้ย หกหก หลังนี่โดนพี่น้อง โดน ปลาหยัง โอ้ โอ้ ปลาดุกใหญ่พี่น้อง โอ้ย มา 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 ไป ไป โย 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 เอ้ย หลังที่สามพี่น้อง โอ้ย เหลืองอุยหุยเลยพี่น้อง เหลืองอุยหุยเลยครับ โอ้ย เกล็ดไอ้ มันทิ่มแอวเจ้าของ บาดเบิด แต่แรงว่าติดดนละ แต่ฝนตกผม เรียบร้อยครับ แต้มแรก หลังที่สามพี่น้อง หมานหมาน มัน ใส่ไปอีก หลังนี่เป็นไงพี่น้อง ผิดทาง อุ้ย มีอาการพี่น้อง มีอาการอีกแล้ว โอ้ คือเป็นจังซี่พี่น้อง คันเบ็ด อยู่บ่ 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 อยู่ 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 อยู่พี่น้อง โอ้ กอเขาเขาสิมุน โอ้ย หลุดแล้ว โอ้ย อยู่ อยู่เด้ ติงอยู่หั่น นี่เด้ อู้ ปลาค่อใหญ่พี่น้อง ปลาค่อใหญ่ เดี๋ยว เดี๋ยว อ่านกอเขาข้อมูล โอ้ย แล้วกอเขาเขาสิมุนพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย ยักษ์ใหญ่พี่น้อง ข้างบ้านบ่เฮ็ดให้ผิดหวัง ข้างบ้านบ่เฮ็ดให้ผิดหวังพี่น้อง จ๊ะจ๊ะ จ๊ะจ๊ะเลยครับ <coughs> โอ้ย ยักษ์ใหญ่อีกแล้วพี่น้อง ฝนตกแล้วปลากินดีเนาะ พอแขนครับ มันหมาน มันหมาน บ่ต้องเข้าถุงก็ว่าได้ เรียบร้อย หมานครับมื้อนี้ ยามเบ็ดมา สี่ ห้า หกหลังหนึ่ง ไปใส่เบ็ดต่อครับ โอ้ย ยามมาเบ็ดสิเบิดแล้วพี่น้อง บ่ทันได้อีกเลย มีคนมาจ่อย ย่างไปทางเบ็ดผม มันเขาลักยามเบ็ดโดดกัน บ่ลักดอกมั้งเนาะ ถ่ายผมก็ถ่ายเบิ่งแต่หลังมันติดแหละพี่น้อง หลังบ่ติดก็บ่อยากถ่ายให้เบิ่งหรอก เดี๋ยวคลิปมันสิยาวพี่น้อง คลิปยาวเดี๋ยวพี่น้องสิบ่อยากเบิ่งอีกละ แล้วเป็ดอีกจักหลังพุ่นนี่ ห้าหกหลังนะมั้ง ลงเม็ดแล้ว ได้สองตัวแล้วพี่น้อง บ่ไหว ได้แล้วพี่ เห็นบ่ บักใหญ่ เดี๋ยวฝนเซาค่อยสรุปผลงาน ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเที่ยวสองมาลุ้นกันอีกเนาะ มาสรุปผลงานอยู่บ้านพี่น้อง ฝนตก แล้วฝนเซารอบสองเลยพาไปอีกอยู่ นี่พี่น้อง เที่ยวแรก ถือว่าหมานครับ เบ็ด 27 หลัง เดี๋ยวขังปลาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเที่ยวสอง คันฝนเซาพุ้นละ ไปครับพี่น้อง ไปลุ้นรอบสองกันเลย ถ้ารอบนี้หมานนี่ เดี๋ยวสิพายามอีกจักรอบครับพี่น้อง เบิ่งก่อน เบิ่งอาการก่อน เพราะว่ามันบ่ไกลบ้านนะครับ ห่างจากบ้านกิโลเดียวน่ะมั้ง หลังแรกคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน ถ่าอยู่นี่ละพี่น้อง มันสูง ชัน เหงื่อร้อนพี่น้อง เข้าไปเปลี่ยนเสื้อมา ฝนตกเปียกเบิด โอ้ย รอบสองก็บ่คือแต่เนาะพี่น้อง หลังนี่เอาอยู่พี่น้อง เอาอยู่ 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 มาหยัง โอ้ย กะปู กะปูสิมากินพุ่น นั่น ไปซะ ปลาเสื่อมพี่น้อง แต้มแรก ไปจับกะปูตัวนั้นก่อน มันใส่มัน สิมาจอบกินปลาครับ ว่าหั่น มันไปซะ อ้าว บ่แห้วพี่น้อง ถือว่าบ่แห้ว เที่ยวสองถือว่าบ่แห้ว เป็นนำเปลี่ยนเสื้อมานี่บ่เลยบ่ได้ บ่เกี่ยวกันดอกเนาะพี่น้อง ห้อยไว้ขากล้องนี่ล่ะ ของมัน เบ็ดกะสิเบิดแล้วเด้อครับ คันมาบ่ทันกะปูไปกินอีกพุ่น โอ้ย ว่าสิยามอีกจักรอบ บ่ยามดอกพี่น้อง บ่คือแล้ว ไปลุ้นตอนเช้าเลย เดี๋ยวมื้อเช้าพ้อกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันอีก ดีตอนเช้าครับพี่น้อง โอ้ย ตื่นสวยพี่น้องมื้อนี้ ไปลุ้นกันเลยครับ ขึ้นรอบสุดท้ายได้ตัวเดียว หลังนี้มีอาการพี่น้อง อยู่บ่ อยู่บ่ โอ้ย หลุดพี่น้องเอ้ย เบ็ดถอน เกือบถอน เบ็ดเกือบถอนพี่น้อง ตัวใหญ่ผมว่า หลังนี้โดนพี่น้อง โดน โดน ปลาหยังพี่น้อง ปลาหยัง ปลาหยัง หมึก โอ้ ปลาค่อ ปลาค่อ โอ้ย ไซส์กำลังงามพี่น้อง ตัวกำลังงามครับพี่น้อง เมื่อคืนก็ได้ปลาคอใหญ่ได้หลังนี่ ถือว่าบ่แห้วครับเช้านี่ มีโตอยู่ ได้บ่ได้ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะ เป็นกำลังใจให้นะครับ เหลืออีก 6-7 หลังอยู่ หลังนี้โดนพี่น้อง หลังนี้โดนพี่น้องโอ้ย ปลาหยังโอ้เดี๋ยวทางตันโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเสียบแน่นพวก โอ้ย ดึงแห้งเลย ปลาเข็ง โอ้ดึงแห้งโพด ปลาเข็งใหญ่พี่น้อง โอ้โถแม่ใหญ่แห้งเลย ท่อฝ่ามือเลยพี่น้อง โอ้ปนมือกี่มั่นครับเว้ย ปิ่งเนาะปิ่ง มีกอแนวนี่ เกือบพออยู่ได้พี่น้อง เป็ดบกคม พักปากปลากับบ่สอด ถือว่าหมานครับเจ้านี่ สองตัวก็คุ้มแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว พอได้ปนอยู่ อู้ น้องนี่โดนพี่น้อง มีอาการนะ อยู่บ่ แต่ปลาเขาดิ้นอยู่พี่น้อง ปลาเขาดิ้นอยู่อุ้ย อยู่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  อยู่อยู่อยู่ โอ้ปลาหยังปลาหยัง โอ้ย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  ปลาคออีกแล้วพี่น้อง คอใหญ่อีกแล้วพี่น้อง อู้ โอ้ย ทางกับสั้น โอ้ย หมาเด็กแล้วพี่น้อง หมาอีกแล้วครับ โอ้ย หมาอีกแล้วพี่น้อง รุ่นแขนเลยครับ ดูกันจะจะเบ้าตา โดนเบ้าตาเลย โอ้ ว่าได้ปนอยู่พี่น้อง จะจะพี่น้อง งามเลย โอ้ย เรียบร้อย ละไม้นี่มันกินตอนเช้า เมื่อคืนมันสวบกุบกับกุบกับอยู่ หูถอยเลยพี่น้อง ถือจ่อย รถครับพี่น้อง เสือกพันเลยครับ แต่ว่าขั้นแห้งๆก็ติดดนนั่นล่ะ ปกติว่าฝั่งนี้ต้อง เก็บไปก่อนนะครับ ผมไปเก็บฝั่งผมก่อน คนมาเก็บเบ็ด ผมก็เลยไปเก็บฝั่งผมก่อน ย่านเขาลักยามเบ็ด สรุปผลงานกันพี่น้องเช้านี้ สรุปผลงานกันถือว่าหมานครับ เบ็ดยิบเจ็ดหลังเนาะ ช่วงเช้าได้ซ้ำนี่กับหมานเลือกถือว่าหมาน วัตถุประเข็งแม่นี่ไหม เข็งเก่าเหลืองอุ้ยหุยเลยพี่น้อง ใหญ่ครับ ปลาคอสองตัวพี่น้อง ซ้ำนี่ละมื้อเช้า มื้อคืนก็ได้ ปลาคอตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่ง กับปลาเสื่อมตัวหนึ่งปลาคอตัวใหญ่เติบเด้ หมานอยู่ รับคลิปนี้กับเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเนอะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับ สวัสดีครับ ได้อยู่ โอ้ยหมานบ่